ครับ เราในฐานะแบบนักร้องศิลปินอะไรอย่างเงี้ยครับยังไงบ้างเอ่ยให้กำลังใจพี่ทหารหรือว่าประชาชนที่อยู่แนวชายแดนครับ
ครับผมก็ได้แต่ให้กำลังใจแหละเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ
ครับ
ที่ส่งไป นะครับในแนวหน้านะครับเราอยู่แนวหลังแล้วก็ส่งกำลังใจไปแล้วก็สามารถที่จะช่วยตรงไหนได้ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคสิ่งของ
ครับ อืม
นะครับส่งกำลังใจไปอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามที่จะก็เรียกว่าสอดส่องดูแลซึ่งกันและกันนะครับเพราะนี้สื่อมันแรงมาก
อืม
นะครับ fake news ก็เยอะ นะครับเพราะนั้นก็ตรงนี้ครับก็ช่วยกัน
ครับ
นะครับเป็นกำลังใจกำลังใจสำคัญ
ครับ
ครับผมเขาเรียกว่าร่วมแรงร่วมพลังรวมพลังสามัคคีของคนไทยทุกอย่างก็จะผ่านไปด้วยดี
อืม ครับ อืมอย่างตัวพี่รุ่งมีโอกาสได้ร่วมทำหรือว่าจะมีโอกาสได้ลงไปที่พื้นที่อะไรอย่างนี้บ้างไหมครับ
ครับ อ๋อยังเลยครับผมครับก็ได้แต่
ส่งกำลังใจ
ร่วมบริจาคไป
ครับอืม
ครับตามกำลังของเรานะ
ครับ
ครับผม
คิดว่าเหตุการณ์มันจะสงบในเร็ววันนี้ไหมครับพี่รุ่งเท่าที่เราตามข่าวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมประมาณหนึ่งนะผมเสพข่าวประมาณหนึ่งนะครับเพราะนั้นก็คือตรงนี้ตอบไม่ได้ครับ
ครับ ครับ อืม
นะไม่ขอออกความเห็นกันแล้วกันเพราะว่า
ครับ
ให้เป็นทางรัฐบาลหรือว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่
ทาง
นะครับเพราะเราไม่ได้มีข้อมูลลึกอะไรตรงนี้
อืม ครับ
ครับไม่สามารถฟันธงได้ได้แต่เป็นกำลังใจเนาะ
อืม ครับ
ครับแล้วก็นี่แหละเสียงเพลง นะช่วยเยียวยา
อ๋อครับอื
<laughs> ครับผม
ม ได้ครับโอเคครับขอบคุณพี่ลุงครับพิน
ฝากผลงานด้วยครับขอบคุณมากครับ